สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวล้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ สิบสองนิ้ว ร้อยยี่สิบ คูณ ขนาดยางนะครับ สนใจสินค้าก็ติดต่อตามนี้นะครับ ขนาดยางก็จะประมาณนี้นะครับ สิบ ร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขีดสิบสองนะครับ ขอบสิบสองครับ ในชุดก็จะมีล้อนะครับ ตามคลิปนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง อี เอ็ม นะครับ ร้อยห้าสิบ เป็นรุ่นเจ็ดสิบสอง สี่เก้าศูนย์นะครับ ร้อยห้าสิบแอมป์พิษสี่ร้อยเก้าสิบแอมป์นะครับ กล่องใหญ่ครับ สเปคตัวนี้ แรงครับ วงล้อจะขนาดอยู่ประมาณ ใส่พวก เดมอนนะครับ พวก เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ขนาดยางใส่กันได้ ครับ ตัวนี้เป็นล้อสำหรับ เป็นล้อของ คิว เอส นะครับ ล้อยี่ห้อนี้นะครับ รองรับดิสเบรกครับ เสียงโฟม นะครับ ใส่ดิสเบรกได้ครับ เป็นล้อใหม่มือหนึ่งนะครับ สามารถใส่ยาง ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ได้นะครับ ขนาดเท่า เอ็ม เอ็กซ์ เลย เดมอน เดมอนนะครับ ร้อยยี่สิบห้า ขนาดล้อเท่ากัน สนใจก็ติดต่อตามนี้นะครับ รีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ มีความชำนาญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กล่องนะครับ ขอบคุณมากนะครับ